แล้วในเรื่องของน้ำมันปาล์มที่อาจารย์สุรชัยพูดถึงเนี่ย มีลุงป้อมเป็นประธานนะ คือเรามีโครงสร้างอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะไปหมดนะคณะกรรมการนโยบายปาล์มน้ำมันแห่งชาติเนี่ยมีนะรองนายกประวิตรเป็นประธานนะเรื่องข้าวเนี่ยนายกเป็นประธานผมก็ยังไม่เห็นออกมาแอะอะไรเลยก็ปล่อยให้ชาวบ้านเนี่ยทุรนทุรายกับราคาน้ำมันปาล์มขวดที่กำลังแพงอยู่ตอนนี้กรมค้าภายในก็ออกมาขอความร่วมมือนู่นนี่นั่นแล้วยังไงอะ
อย่าขึ้นราคา
ราคาขวด มันยังไง
อืม
อาจารย์ <laughs> บ้านเมืองนี้
คือ
มันจะอยู่กันยังไงอะ
คือผมว่าอย่างที่เอาอย่างที่พี่บ๊วยบอกก่อนเรื่องของ supply chain นะครับว่าทำไม
เออ เออ
chain ถ้ารับนับตั้งแต่ชาวนาไปจนถึงคนค้าปลายทางเนี่ยนะครับทำไมชาวนาแบบไม่ค่อยอะไรเลยคือหลักการตั้งราคาของเราก่อนหลักการตั้งราคาของเราเนี่ยเนื่องจากว่าผู้ค้ารายใหญ่ๆที่เป็นผู้นำตลาดเนี่ยนะครับเขามีอยู่แค่น้อยรายไม่กี่รายอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เอาราคาตลาดเนี่ยนำหมายความว่าราคาตลาดอยู่ตรงนี้ที่เขาจะขายให้กับผู้บริโภคปลายสุดเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นส่งออกก็ดีไม่ว่าจะเป็นพวกเราก็ดีเนี่ย
ครับ เออ อืม ครับ อืม อืม เออ ครับ อืม
เสร็จแล้วก็ถอยมาครับว่าจะ
อืม ครับ
ถอยมาว่ามีต้นทุนหรือมีอะไรเท่าไหร่ในเบี้ยใบรายทางมาเนี่ยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปจนถึงว่า
อืม อืม อ่าคำนวณย้อนกลับอ่าฮะ
และจะไปซื้อจากชาวนาในราคาเท่าไหร่ ครับ
ครับอืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าราคาตลาดที่เขาจะส่งออกเนี่ยมันดัน
อืม
ราคาตลาดมันคู่แข่งเยอะพูดง่ายอย่างตอนนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าของเราเนี่ยโอ้สู้ใครแทบไม่ได้เลยเพราะว่ามันแพงนู่นนี่จริงๆไม่ใช่หรอกครับครับ
อ่าใช่ อืม อืม
มันสู้มันก็ขายได้ในราคาตลาดอะผมก็ไม่เคยเห็นว่ามันจะไปสู้อะไรใช่ไหมฮะเพราะว่าคุณก็ขายราคาถูกทุกทีอะ
ครับ เออ
ขายถูกไปคุณไม่เห็นขายแพงอะไรพวกนี้เลยเนี่ยนะครับมันก็ขายราคาตลาดนั่นแหละไม่ต้องมาพูดหรอกเพียงแต่ว่าพอราคาตลาดมันอยู่ในระดับต่ำมันก็มากดราคารับซื้อนะครับจากชาวนานะครับซึ่งยิ่งมันไปหลายทอดมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆ
<laughs> อ่า ครับ อืม ใช่ใช่ อืม
ในอดีตเขาก็เลยเกิดนโยบายที่ให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตั้งสหกรณ์เนี่ยฮะ
อืม
สหกรณ์การเกษตรนะแล้วก็
ครับ
กระทรวงก็ให้งบประมาณ
อืม
สหกรณ์ต่างๆตั้งโรงสีเห็นไหม
ครับ
ครับเขาก็มีความเชื่อว่าถ้าขายข้าวเปลือกไม่ได้ราคาสีไปเป็นข้าวสารเลยนะครับแล้วขายเป็นข้าวสารทำตลาดกันในชุมชนนู่นนี่มันก็ควรจะได้ราคาที่ดีขึ้นอะไรแบบนี้นะครับเพียงแต่ว่าปริมาณหรือว่ากระบวนการรักษาคุณภาพของข้าวเปลือกก็ดีข้าวสารก็ดีเนี่ยมันยังไม่ถึงระดับ
อืม อืม ใช่ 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 ครับ อืม อืม อืม
ครับมันก็เลยสู้คนที่มีแบรนด์ใหญ่ๆไม่ได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
ครับ อืม
รัฐบาลก็มีแนวโน้มเรื่องการจัดหาไซโลก็ดีใช่ไหมครับ
อะฮะ อืม
เครื่อง อบเพื่อจะทำให้ความชื้นมันลดลงนู่นนี่ไปอะไรไปเนี่ย
ครับ
แต่รู้สึกว่ามันกระจัดกระจายแล้วมันก็เป็นเบี้ยหัวแตกไปในแต่ละ
อืม
ชุมนุมสหกรณ์หรือไปสหกรณ์เล็กๆการเกษตรเล็กๆอะไรแบบเนี้ยนะครับมันก็เลยไม่ได้
เออ ครับ
power มันไม่มีการรวมกันขึ้นมาจริงๆเขาก็ทำกันมาตลอดแต่เพียงแต่ว่ามันทำโดยงบประมาณอันจำกัดนะครับ
อืม อืม
ในขณะที่ตลาดใหญ่ยังถูกกำหนดโดยผู้ค้ารายใหญ่เพียงไม่กี่รายที่เขารู้กลไกที่เขารู้นู่นรู้นี่แล้วเขามาบีบซื้อ
อืม ครับ
จากต้นทางในราคาถูกอย่าลืมนะครับบ้านเราเนี่ย
อะฮะ ครับ
ปัจจุบันก็ยังคงเป็นอยู่มีโตไปมากๆสมัยตอนที่จำนำข้าวที่ ปริมาณการผลิตข้าวเนี่ยมันปูดไปเป็น20กว่าล้านตันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ยผลิตข้าวได้ตามมาตรฐานเนี่ยอยู่ประมาณสัก
อืม ครับ
16-18 ล้านตันครับนะครับ
อือฮึ
แล้วก็บริโภคในประเทศครึ่งหนึ่งส่งออกครึ่งหนึ่งครับเราเกินมาอย่างนี้มาเป็นเวลาเป็นชาติ
อืม
<laughs> เป็นนานแล้ว
ครับใช่ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อบริโภคในประเทศมันได้แค่ครึ่งเดียวที่เหลือครึ่งหนึ่งก็ต้องไปหาตลาดนะทีนี้ในแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็มีการพัฒนาระบบการผลิตในการปลูกข้าวของเขาเนี่ยมากพอสมควรนะครับอย่างเวียดนามเนี่ย
อืม อือฮึ อืม
ผลผลิตต่อไร่เขาสูงกว่าเรา
อืม
หลายสิบเปอร์เซ็นต์ทีเดียวเท่าที่ทราบคือทุกที่ปลูกข้าวดีกว่าเราหมดเลยของเราเนี่ยอาจจะเขาเรียกว่าอาจจะภูมิใจ
ครับ
นานไปหน่อยที่ว่าเป็นข้าวที่ดีที่สุดในโลกเคยติดอันดับต้นๆนะครับปัจจุบันข้าวของเราแพ
อืม <chuckles> มัน
้
กัมพูชาด้วย
กัมพูชานะครับ
เออ
กัมพูชาแพ้ละ
ครับ
นะฮะแพ้ลาวอะไรเงี้ยนะครับมันก็ไม่ใช่เบอร์หนึ่งอีกต่อไปละแพ้พม่าอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าเรายังอยู่ในเขาเรียกว่า
อืม อืม ครับ ใช่ อืม
productivity ครับคือผลิตภาพการผลิต
อือฮึ
มันยังไม่ได้พัฒนาซึ่งก็เป็นประเด็นที่นักวิชาการเกษตรนักวิชาการข้าวหลายๆคนเนี่ยนะครับเขาก็ให้ความสนใจนะครับว่าเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยมันควรจะจำกัดพื้นที่เพาะปลูกไหมเพิ่มผลผลิตต่อไร่มันก็จะทำให้
ครับ อืม อืม ครับ
ปริมาณปุ๋ยก็ดีปริมาณน้ำก็ดีหรือปริมาณยาปราบศัตรูพืชนู่นนี่มันก็จะลดลงไปด้วยถ้าคุณเพิ่มผลผลิตต่อไร่ได้นะครับเพราะว่าวันนี้
อืม ครับ
ยังไงเขาก็ เคยชินแบบเดิมเคยทำ 50ไร่ก็50ไร่ไปทั้งที่ถ้าคุณบริหารจัดการทำให้ผลผลิตมันดีเหลือ30ไร่เองครับแล้วก็ค่าปุ๋ยค่ายาค่าแมลงค่านู่นนี่ไปเนี่ยนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ อืม
หายไปอีก20ไร่เนี่ยมันคือต้นทุนหายไปเกือบครึ่งนึงนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเขาก็มีการพูดถึงตรงนี้กันแต่เพียงแต่ว่า
ครับ ใช่ใช่ ครับ อืม
กลไกที่จะนำไปสู่การปฏิบัติเนี่ยมันคงยังไม่ทั่วถึงนะครับต่อมารัฐบาลชุดเนี้ยครับก็มา
อือฮึ อืม
เขาเรียกเน้นเรื่องเกษตรแปลงใหญ่จำได้นะครับพี่สุชัย
อาเกษตรแปลงใหญ่ใช่
นะเกษตรแปลงใหญ่เอ้าไปไปมาแทนที่จะช่วยรายย่อยดันไปช่วยให้นายทุนกว้าน
ใช่ ครับ อืม อืม อืม
พื้นที่เกษตรไปเป็นของตัวเองแล้วทำเป็นเกษตรแปลงใหญ่เพื่อวัตถุประสงค์คือจะให้ต้นทุนมันลดลงอะครับนะอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นนโยบายอย่างที่เมื่อกี้พี่บ๊วยบอกเนี่ยนะมีอะไรที่ค่อนข้างครบนี่แหละครับก็คือจุดตายของเราก็คือมันมีแขนขาครบแต่แขนขาไม่ฟังก์ชันครับพี่
ครับ เออ ครับ ใช่ อืม ใช่ เออ ครับ เออไม่มีสมอง <laughs>
ครับ ใช่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อกี้ที่พี่สุชัยใช้คำว่ากลยุทธ์ไงครับนั่นแหละครับคือ
เออ ครับอืม
มันสมองหรือเขาเรียกอะไรนะ สมองกล
ครับ
ตัว CPU พูดง่ายๆ
เออ ครับ CPU
นะเปรียบเสมือนอะไรเนี่ยเป็นคอมพิวเตอร์มันไม่มี CPU ไปประมวลผลนะครับหรือถ้ามี CPU ก็คือโปรแกรมห่วย
เออ อะฮะ ครับ อืม อืม ครับครับ
โปรแกรมที่เขียนเพื่อรันเนี่ยมันห่วย
เวอร์
นะฮะมัน error ขนาดแยกสระ
เวอร์ชันตกยุคไปแล้วอะฮะ
A 2ตัวเป็นสระแอไม่ได้
ครับ <laughs>
เอ๊ะไปมาไปเรื่องนี้ได้ไงไม่รู้นะ
เออ
เนี่ยแต่มันคือมันสมองจริงๆครับที่มันสมองมี2ส่วนส่วนที่เป็นฮาร์ดแวร์ก็คือตัวที่มันเป็นเครื่องไม้เครื่องมือส่วนที่เป็นซอฟต์แวร์ก็คือตัวโปรแกรมนะครับคนฉลาดก็จะเขียนได้นะครับแยกแยะนายอารักษ์นะครับพิมพ์คำว่าอารักษ์เฉยๆกับนายอารักษ์เนี่ยเครื่องมันแยกออกเพราะคำว่านายคือคำ
<laughs> เออ ครับ อืม อืม ครับอืม อืม ครับ ครับ
prefix มันตัดให้นะมันจะไม่บอกหรอกชื่อนาย
อืม อะฮะ เออ
อารักษ์ไม่มีอยู่ในสารบบมันไม่ทำแบบนี้อันนี้คือโปรแกรมโง่นะฮะมันก็จะแยกไม่ได้
อืมๆ ครับ อืม
นะหรือพิมพ์สระเอ 2ตัวแยกไม่ได้ดันบอกว่าเฮ้ยคุณพิมพ์สระแอไปพิมพ์สระเอ 2ตัวไม่ได้เครื่องมันไม่ตัดนี่คือโปรแกรมโง่ๆอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ส่วนนี้แหละครับสมองกลที่เราพูดถึงแหละครับที่มันไม่ฟังก์ชันที่คือยิ่งมีหน่วยงานเยอะเท่าไหร่ตามเนี่ยนะมีคณะกรรมการตั้ง 6อันผมแนะนำให้ตั้งคณะกรรมการที่7ก็คือเอาไอ้นโยบายของ6คนที่ทำมาร้อยมาเรียงเพื่อให้มันเป็น
อะฮะ ครับ อืม อืม ใช่ อืม ใช่ ครับ อืม ครับ อืม
single
<laughs>
policy
เออเออผมว่าไม่เร็วนะไม่เร็วนะ
เออ
เอานโยบายมาต่อกันเป็นจิ๊กซอว์เลย
เอามาต่อกันเป็นจิ๊กซอว์
<laughs>
แล้วมันก็จะได้รูปภาพหน้าตาประหลาดประหลาด
ครับ
เออ
ครับ
<chuckles> ก็เหมือนกับคณะอนุกรรมการประสานการปฏิบัติงานใช่ไหม <chuckles>
จริงนะครับพี่พอ ถูกต้อง ใช่ถูกต้องเลยครับพี่แล้วมันก็จะเห็นรูปที่แท้จริงของนโยบายมันก็จะเห็นรูปประหลาดเสร็จแล้วเนี่ยกรรมการไอ้ชุดพิเศษอันเนี้ยก็จะต้องมีหน้าที่ trim มันทิ้งอะไรที่มันประหลาดอะไรที่มันงอกอะไรที่มันก็
อะฮะ อะฮะ เออ ครับ อืม
trim มันทิ้งเพราะนั้นมันก็จะได้นโยบายที่เป็นตัวเป็นตนคือถ้าเป็นคนก็มีหัวหนึ่งหัวมีแขนสองแขน
ครับ อืม อืม
มีขาสองขาอะไรเงี้ยนะไม่ใช่มีหูสามหูมีจมูก
ครับ อืม อืม
สองรูอะไรนะครับ
<laughs>
อาจารย์
สามรูอะไรเงี้ยครับ
อาจารย์อย่างนี้ อาจารย์อย่างนี้ต้องมีคณะที่ 8ด้วยนะอนุคณะ
เออ
ครับ
ที่8
ครับ
<laughs> โป๊ยเซียนเหรอคณะโป๊ยเซียน
คณะในการผ่าตัดทำให้หน้าตามันกลับมาเหมือนเดิม
<laughs>
<laughs> เออ
ประมวลผลอะไรเงี้ยครับ
เออ
เออ
เพราะนั้น
เป็นพว
โอ้โ
ไม่แปลก
กชำแหละ
ห
จริงครับเรามีคณะอนุกรรมการที่มันเยอะมันครบแต่เพียงแต่ว่ามันไม่ฟังก์ชันนะครับครับ
อ่าฮะ อืมเยอะมาก ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็ไม่แปลกใจที่ นายกเป็นประธานกลุ่มหนึ่งใช่ไหมครับรองประวิตรไปเป็นอีกกรรมการอีกกลุ่มหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วกรรมการสองคนไม่รู้คุยกันบ้างหรือเปล่านะครับมันก็เลยไม่ฟังก์ชันนะครับมันก็ไม่รู้
อืม ครับ เออครับ อืม ครับ
ดีไม่ดีคณะกรรมการจัดการภัยพิบัติเนี่ยน้ำท่วมอะไรพวกนี้นะฮะจะเกิดภัยพิบัติแห้งแล้งเนี่ยก็ถือเป็นภัยพิบัติคุณก็อยู่ของคุณไป่คุณก็มีหน้าที่สนับสนุนไปจะช่วยเท่าไหร่
อืม อืม ครับ อืม นี อาจารย์ อาจารย์มา เปิดช่องให้ผม ปล่อยชุดข้อมูลอีกอันหนึ่งนะอาจารย์พูดถึงภัยพิบัตินะ
ครับ ครับ
เมื่อวานเรื่องนี้ ถูกหยิบยกเข้าไปในที่ประชุมครม.นะอาจารย์ และหัวข้อการรายงานในที่ประชุมนะ ก็คือรายงาน Thailand National Report SDG 6.4 ไอ้ 6.4 เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนตาม
อืม
SDG ของ UN นะครับ
ครับ
หน่วยงานที่ทำรายงานเนี่ยก็คือสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช. ก็บอกว่ายอมรับเลยว่าประสิทธิภาพการใช้น้ำโดยรวมต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐาน แล้วก็ที่แสบสันไปกว่านั้นก็คือ ประสิทธิภาพในการรับมือกับภัยพิบัติ สอบตกครับ
อืม
อันนี้เนี่ยมีอยู่ในรายงานเอกสารที่ประชุมครม.เมื่อวานนี้นะบอกว่า
ครับ
ดัชนีการรับมือภัยพิบัติ ด้านน้ำ อยู่ในระดับ2จากคะแนนเต็ม5มันคืออะไร อย่างก็คือสอบตกไงน้ำท่วมกัน วายป่วงพินาศกันไปหมดเนี่ยทั้งในกรุงเทพทั้งในต่างจังหวัดเนี่ยนี่มันก็สะท้อนให้เห็นครม.ก็รับรู้แต่ผมพยายามหาดูว่าแล้ว
ครับ
solution อยู่ตรงไหนอาจารย์ไม่มีครับ
อืม
มันตลกมากนะ คือมีแต่ชี้ให้เห็นปัญหาปัญหาปัญหาว่าเฮ้ยแล้ว
แหมผมฟังแล้วไม่อยากให้สอบตกเลยโว้ย
ทางแก้
เพราะถ้าสอบตกมันจะซ้ำชั้นไง
อาจารย์
ครับ
เขาชอบใช่ไหม
ก็เป็นต่ออีก ไม่เป็นต่ออีก
เป็นต่อ
<laughs> เป็นต่อ
โอ้โห
เป็นต่อแล้วก็
ลึกล้ำจริง
แล้วก็ทำต่อแก้ไงก็แก้ไป
ๆครับ
อืม
<laughs> ไม่อยากให้สอบตก น่าจะสอบผ่าน
<chuckles>